เปิด หก ลูกชายนักการเมืองโตแล้วหล่อมาก เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ ติดตามพ่อแม่ไปหาเสียง ตอนนี้กลายเป็นหนุ่มเต็มตัว ใช้แววเตรียมตัวเป็นว่าที่สสคนต่อไป เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น คนที่ หก น้อบ ณภัทร หล่อละลาย ทายาทหมื่นล้านแห่งอาณาจักรแสนสิริ ลูกชายคนโตของพ่อเศรษฐาทวีสินครับ ที่ออร่าความหล่อถอดแบบคุณพ่อมาเลย หน่วยก้านดีสูงโปร่ง หุ่นแซ่บเวอร์ โพสต์รูปโชว์ซิกแพคลงโซเชียลแต่ละที ทำเอาสาวๆน้อยใหญ่ใจละลายครับ ยิ่งช่วงหาเสียงที่น็อปนั้นลงพื้นที่ตลาดกับคุณพ่อ ก็หล่อจนเป็นไวรัลมาแล้ว ขนาดกินก๋วยเตี๋ยวยังดูดีได้ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ แถมจบจากออกฟอร์ดประเทศอังกฤษ และก็ Harvard Business School สหรัฐอเมริกา เห็นแววแคนดิเดตนายกในอนาคตเลยทีเดียวครับ คนที่ ห้า กาโม่ อาชวิน หนุ่มหล่อพ่อรวย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของป๋าวันอยู่บำรุงครับ ที่บอกเลยว่าหล่อแรงแซงหน้าพ่อไปไกล ทำให้ช่วงหนึ่งมีนักข่าว มีผู้จัดดาราคนดัง อยากจะได้ตัวไปเซ็นสัญญาในสังกัดครับ แต่ว่าจนแล้วจนรอดกาโม่นั้นก็ยังไม่ได้เข้าวงการแบบเต็มตัวสักที แต่เห็นแววว่าจะเข้าสภาแทนแล้วแหละครับ หลังจากที่ปรากฏตัวเคียงข้างปู่เฉลิมอยู่บำรุงในสภา ออร่านักการเมืองเจนใหม่ของกาโม่ฟุ้งซะจริงๆครับ คนที่สี่ ไปป์ ศุภเสกข์ หนุ่มน้อยหน้าใสลูกชายของอดีตนายกหญิงคนแรกของประเทศไทย ปู่ยิ่งลักษณ์ชินวัตร จากเด็กน้อยนะครับในวันนั้นสู่หนุ่มฮอตในวันนี้ ทำเอาหลายคนถึงกับเซอร์ไพรส์ไปตามๆกัน เมื่อเห็นน้องไปป์นั้นออกสื่อในรอบปี ยกเค้กวันเกิดอวยพรคุณแม่ปูผ่านวิดีโอ ทำให้ภาพของน้องไปป์นั้นกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโซเชียลนะครับ เพราะว่าภาพจำในสมัยก่อนน้องยังตัวเล็กๆ ใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย ปัจจุบันถือได้ว่าเป็นหนุ่มเต็มตัวครับ อายุ ยี่สิบ ปี หล่อตี๋ สูง ไหวพริบดี พร้อมเดบิวต์เข้ามาเป็นเด็กฝึกในสภาครับ คนที่ สาม บอส ภูมิพัฒน์ และเบส พีรพัฒน์ สองหนุ่มหล่อลูกชายของคุณแม่หน่อยสุดารัตน์ ที่ได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วทำเอาสาวๆ อยากจะสมัครเป็นลูกสะใภ้แม่หน่อยซะจริงๆครับ บ้านนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ลูกสาวสวยนะครับ แต่ว่าลูกชายนั้นยังหล่อมากๆ เรียกได้ว่าหน้าตาดียกบ้าน แม้ว่าสองหนุ่มจะไม่ค่อยได้อวดโฉมออกสื่อสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าพอได้รู้จักแล้วก็ตกหลุมรักไม่ยากเลยแหละครับ เป็นทายาทนักการเมืองที่ต้องจับตามองให้ดีๆเลยแหละครับ คนที่สอง มิกกี้ มาโก้ มาวิน สามหนุ่มสามมุม ลูกชายตัวจริงเสียงจริงของแดดดี้ปุณศรีธาธิวารี เป็น family man พ่อลูกดกนะครับ มีลูกสี่คน คนโตเป็นผู้หญิง ส่วนนอกนั้นเป็นผู้ชายทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอก มาดคล้ายพ่อสุดก็คงจะเป็นมิกกี้แหละครับ ลูกชายคนโตที่เริ่มตัวสูง แล้วก็ยังใส่แว่นเหมือนกับคุณพ่อ ส่วนนิสัยแพรวๆที่ถอดแบบกันมาต้องยกให้กับมาวิน ลูกคนสุดท้อง ที่ทะเลนอารมณ์ดี ตามไปให้กำลังใจพ่อตอนทำงานบ่อยๆครับ คนที่หนึ่ง ชาญ นปก ลูกชายของพ่อเต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อ ไม่คิดเลยนะครับว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก ยังจำภาพของน้องชาญตัวเล็กๆ ที่นั่งตักพ่อเต้นได้อยู่เลยครับ เผลอแป๊บเดียวจากเด็กน้อยแก้มป่องก็เติบโตมาเป็นหนุ่มวัยทีน ที่หน้าตาหล่อละมุน ยืนนิ่งๆ ก็ดึงดูดความสนใจจากสาวๆได้แล้ว ถ้าเกิดยิ่งได้คุยครับ จะต้องตกหลุมรักเป็นแน่ อีกสักสิบปีข้างหน้า หวังว่าคงได้เห็นทายาทพ่อเต้นนั้น โดดเด่นอยู่ในสภานะครับ